คุณเคยพบเห็นเด็กที่มีลักษณะเช่นนี้หรือไม่ เข้าใจทุกอย่าง สามารถพูดคุยโต้ตอบกับผู้อื่นได้ ดูผิวเผินเหมือนกับเด็กปกติทั่วไป แต่เด็กคนนี้กลับวอกแวก ไม่เคยอยู่นิ่ง ไม่ค่อยสนใจหรือใส่ใจกับอะไรได้นาน ไม่สามารถอ่าน หรือเขียนหนังสือได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เอง ที่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คนรอบข้างไม่เข้าใจเขา ดูถูก หรือรังเกียจเขา โดยที่ไม่เคยทราบเลยว่า แท้ที่จริงแล้ว เด็กเหล่านี้เขาป่วยเป็นโรคบกพร่องทางการเรียนรู้ หรือที่เรียกว่าโรคสมาธิสั้นนั่นเอง
คำว่าสมาธิสั้นเนี่ยมันมี ความหมายใหญ่ๆอยู่ เด็กอยู่สามกลุ่มนะฮะแต่สมาธิสั้นแท้ๆเนี่ย จะเป็นเด็กที่กลุ่มที่ฉลาด เป็นเด็กที่รู้เรื่องปกติก็เหมือนเป็นเด็กที่ดูบ้าพลัง แล้วก็เหมือนเขาติดเครื่องยนต์ตลอดเวลาเพราะเขาเคลื่อนไหวตลอดเวลา พูดจาปกติหมดทุกอย่าง อันนี้คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่ซนไม่นิ่งส่วนปัญญาอ่อนนั้นเนี่ยมีน้อย ก็คือมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และออทิสติกก็มีน้อยก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เราพูดถึงเด็กสมาธิสั้นเนี่ยก็คือเด็กส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คือเด็กปกติทั่วไปแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมตัวเองการควบคุมอารมณ์นะฮะและปัญหาการเรียนตามมาตั้งแต่ตอน อนุบาลสามปหนึ่งเป็นต้นไปแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เลี้ยงยากตั้งแต่เล็กซึ่งนั่นจะส่งผลให้เกิด ปัญหาการเลี้ยงดูตามมาและผลกระทบตามมาอีกมากมายเราซักประวัติในเรื่องของพัฒนาการนะฮะ เขาจะไม่มีความช้า ในเรื่องของการนั่งได้ยืนได้เดินได้เนี่ยเขาจะเป็นไปตามอายุเลย แต่ถ้าเป็นปัญญาอ่อนเนี่ย เขาจะช้าในเรื่องการเดินช้ากว่าปกติ ส่วนออทิสติกนั้นเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ซนไม่นิ่งได้ก็มีลักษณะที่ แปลกตั้งแต่เล็กละตั้งแต่ ก่อนขวบหนึ่งด้วยก็คือไม่ค่อยมองหน้าไม่ค่อยสบตาแล้วก็มีโรคส่วนตัวเยอะซึ่งอันนี้เนี่ยมัน แตกต่างชัดเจนกับเด็กกลุ่มสมาธิสั้นซนนะครับ
เริ่มสังเกตอาการที่ว่าลูกมีอาการสมาธิสั้นจากการที่ลูกอะต่อต้านแบบไม่ไม่ค่อยอยากทำตามที่พ่อแม่สั่ง เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างมากว่า สวัสดีผู้ใหญ่เขาก็จะทำเป็นเฉยไม่ไม่ไม่ใส่ใจในการบอกของของแม่หรือของพ่อเลยชอบพูดแทรกขึ้นมาในระหว่างที่ครูกำลังสอน เด็กไม่มีสมาธิอยู่กับการสอนของครู ทำให้เพื่อนในห้องเนี่ยไม่ไม่ไม่สามารถเรียนร่วมกับเขาได้เป็นการไปรบกวนคนอื่นประกอบกับอ่าที่บ้านที่เขาไม่ค่อยฟังพ่อแม่ด้วยก้าวร้าวมากกว่าเด็กปกติเลยทำให้มั่นใจว่าลูกน่าจะสมาธิสั้นค่ะ
ในห้องเรียนอ่ะมีเด็กทั้งหมดแปดคนสมาธิสั้นเจ็ดคนแล้วแล้วรวมลูกเราด้วยตอนแรกพี่ก็สังเกตว่าอาการของน้องเนี่ยเหมือนกับเด็กซนดื้อบอกอะไรก็ไม่เชื่อแล้วทำการบ้านก็ชอบทำหนังสือหายทำปากกาหายบางครั้ง ทำการบ้านไม่เสร็จเราฟังแม่พูดเนี่ย ชอบเถียงอารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย
นี้เราจะรู้ได้ไงว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กสมาธิสั้น นี้ในทางการแพทย์ก็คือเด็กที่ซนมาก แล้วก็มีปัญหาเรื่องสมาธิ โดยเฉพาะในห้องเรียนเนี่ยในแง่ของความซนก็คือผลกระทบก็คือไปรบกวนคนอื่น แล้วทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ ทำให้เกิดความวุ่นวายทั้งการใช้ชีวิตประจำวันนะฮะ ถ้าในแง่ของปัญหาการเรียนก็คือการที่เขาเริ่มเรียนไม่ค่อยได้ตั้งแต่ตอนอนุบาลสามปหนึ่งนะฮะแต่ในความเป็นจริงอันนั้นคือธรรมชาติส่วนหนึ่งของเด็กสมาธิสั้นนะฮะที่ เขาจะไม่มีสมาธิในเรื่องที่เขาไม่สนใจก็คือในห้องเรียน แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เขาสนใจมากๆเนี่ยเขาก็จะมีสมาธิมากนะฮะ ส่วนปัญหาการเรียนก็คือ ที่โรงเรียนเนี่ยจดงานไม่ทันเลย หรือว่า ไม่ได้ฟังครูเลย ส่งกระดาษเปล่าเลยตั้งแต่ปหนึ่งเป็นต้น หรือมีปัญหาการเขียนหนังสือ เช่นเขียนไม่ก็ได้ ทั้งที่ฉลาดอันนั้นก็คือความบกพร่องในการอ่านเขียนหรือที่เราเรียกว่าเป็น แอล ดี เมื่อเป็นปัญหานั่นจะถือว่าเป็นโรคนะฮะ ก็คือเป็นภาวะที่เป็นโรคที่ต้องการได้รับการบำบัดรักษาหรือการช่วยเหลือ การเลี้ยงดูนี่มีความสำคัญมาก ความซนไม่นิ่งของเขาเนี่ยทำให้เขามีโอกาสที่จะดื้อได้เยอะนะฮะ เพราะถ้าพ่อแม่ไม่เข้าใจวิธีการรับมือเด็กที่ พลังงานเยอะเนี่ยก็จะเหนื่อยและเครียด เพราะในแง่ของการรักษาเนี่ย ก็ ก็คือการปรับพฤติกรรมในครอบครัวที่สำคัญ ฝึกให้เขารู้จักรอคอย ฝึกให้เขารู้จัก พูดดีๆกับคนอื่นนะฮะ <coughs> ฝึกให้เขารู้จักทำอะไรให้คนอื่น ทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อให้เขาปรับตัวได้แล้วโดนดุโดนว่าน้อยลง โดยส่วนใหญ่ถ้าต่ำกว่าหกขวบเนี่ยปัญหาพฤติกรรมและอารมณ์นี่มาก่อน พอมาก่อนนี่มันมันเยอะแล้วมันรุนแรงเด็กควบคุมตัวเองไม่ได้ทำลายข้าวของ นั่นส่วนหนึ่งเพราะว่าถูกดุถูกตีบ่อยก็ได้นะฮะ หรือเพราะว่าพ่อแม่ตามใจมากเกินไป ก็จะหงุดหงิดง่ายแล้วก็ก้าวร้าวได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการใช้ยาช่วยใน ตอนตั้งแต่สี่ขวบถึงหกขวบเนี่ยก็มีความจำเป็น โดยเฉพาะยาที่ช่วยปรับอารมณ์ ส่วนยาที่เกี่ยวกับสมาธิที่ช่วยเพิ่มสมาธินั้นเนี่ยก็จะมีความสำคัญในช่วงวัยเรียนตั้งแต่อนุบาลสามปหนึ่งนะฮะ โดยส่วนใหญ่ปหนึ่งเนี่ยเราก็จะให้ยาได้ จำนวนน้อยๆเพื่อให้เขามีสมาธิในห้องเรียนแล้วก็ปรับตัวได้แล้วเด็กจะได้เกิดความภูมิใจนะฮะ
จากการที่พาลูกมารักษาโรคสมาธิสั้นนะคะ คุณหมอให้ลูกทานยาเพื่อเพิ่มสมาธิในการเรียน ก็ไม่ค่อยไม่จริงๆไม่ไม่ค่อยอยากให้ลูกทานยา แต่เพื่อต้องการให้ลูกมีสมาธิแล้วก็มีประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้นก็ต้องยอมรับ แต่จะใช้วิธีการ เพิ่มความใส่ใจในการเลี้ยงดูลูกให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ปกติพี่ก็ดูแลน้องปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปอะค่ะ เอ่อพอรู้ว่าเขาเป็นสมาธิสั้นเอ่อช่วงนี้พี่ก็ จะค่อยๆให้เขาอะนิ่งก่อนแล้วพี่ก็ค่อยๆคุยกับเขาให้เขาเข้าใจทีเดียวเลยอืมเขาจะได้ไม่ต้องกระวนกระวายคือถ้าเกิดว่าเวลาเขาอารมณ์ร้อนๆเนี่ยเวลาพี่ไปคุยกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ฟังพี่ นะแล้วก็วิธีการทานยาเนี่ยก็จะช่วยว่าให้น้องอะเขานิ่งได้เวลาเรียนได้มีสมาธิเรียนนะคะ
สำหรับความเข้าใจในเรื่องเด็กสมาธิสั้นสังคมทั่วไปเนี่ยนะฮะก็จะมีความเข้าใจว่า คำว่าสมาธิสั้นเนี่ยจะนึกว่าปัญญาอ่อน เพราะว่าเราเราคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ในทางการแพทย์เนี่ย โดยเกณฑ์วินิจฉัยหรือว่าโดยลักษณะของเด็ก ทางคลินิกที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างที่บอกว่า เป็นเด็กกลุ่มใหญ่ที่สติปัญญาดีปกติ สูงกว่าปกติหรือต่ำกว่าปกติก็เล็กน้อยเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนแน่นอน แต่ว่าเขามีปัญหาการเรียนได้ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับ การเรียนก็ตามหรือปัญหาเกี่ยวกับ การที่เขาปรับตัวไม่ได้กับระบบการศึกษาเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าระบบการศึกษาเนี่ยไปเน้นเรื่องการอ่านเขียนมากเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าหลักสูตรการศึกษาเราเน้นในเรื่องของการพัฒนาของสมองซีกขวาหรือว่าดนตรีกีฬาศิลปะ หรือการประดิษฐ์หรืองานปั้นต่างๆเนี่ยแล้วเรามองให้ออกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เขานำไปสู่วิชาชีพได้ยังไงในสาขาต่างๆแขนงต่างๆเนี่ย ถ้าการออกแบบการหลักสูตรการศึกษาเนี่ยสามารถช่วยตรงนี้ได้ตั้งแต่ประถมปหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ มันไม่มีเด็กสมาธิสั้นคนไหนที่เรียนไม่เก่งเลย แต่คะแนนเรียนเนี่ยต้อง ให้น้ำหนักกับ การทดลองการต่อประกอบแล้วก็ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือศิลปะดนตรี รวมถึงการเล่นกีฬาแล้วก็ การถ่ายภาพนะฮะ
คือลูกเราอ่ะจะมี ความที่ไม่นิ่งมากกว่าเด็กปกติทั่วไปค่อนข้างจะซนมาก แต่ถ้าเทียบปกติแล้วก็คือเด็กเด็กเป็นเด็กปกติ แค่เด็กเขาควบคุมอารมณ์ให้อยู่นิ่งอ่ะไม่ได้ ซึ่งถ้ามองจริงก็คือถ้ามองด้วยความรักก็คือเด็กคนนี้เป็นเด็กปกตินะคะ
จริงๆน้องเขาถ้าเกิดว่ามองโดยทั่วๆไปคนข้างนอกเห็นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรเพราะว่าปกติน้องก็ปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปมีแต่พี่น่ะที่เลี้ยงถึงจะรู้ว่าน้องผิดปกติ สังคมทั่วไปก็คือมองมองเขาไม่ออกแล้วค่ะว่าเขาสมาธิสั้น นอกจากว่าคนเลี้ยงเองอะถึงจะเห็น
ในเด็กที่อ่านเขียนไม่ได้เนี่ย ในระบบการศึกษาของไทยเนี่ยจะเหมารวมว่าเด็กที่อ่านเขียนไม่ได้นี่โง่หมด แต่ความจริงไม่ใช่ เพราะว่า ไอ คิว เขาไม่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ และ ไอ คิว สูงก็เยอะ เพราะเด็กที่อ่านเขียนไม่ได้เนี่ย จำนวนทั้งหมดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเด็กที่อ่านเขียนเก่ง จำนวนเด็กที่เก่งในเด็กที่อ่านเขียนไม่ได้และ ไอ คิว สูงเนี่ยน่าจะพอๆกับเด็กกลุ่มโอลิมปิกที่อ่านเขียนได้นะฮะมันถ้าเราพัฒนาเด็ก กลุ่มที่อ่านเขียนไม่ได้เนี่ยแต่เขาเก่งในด้านของเขาเนี่ยเราก็จะได้เด็กโอลิมปิกอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราคัดออกตั้งแต่แรกใน ในโรงเรียนของเรานี่แหละ คุณครูก็ไม่ควรเหมารวมว่าเขาเป็นเด็กสติปัญญาอ่อน หรือว่า ไอ คิว ต่ำกว่า เจ็ดสิบ เนี่ยนะฮะ เพราะ ไอ คิว เขาก็จะอยู่ในระดับที่ที่ที่ดีใช้ได้ แต่เขาต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการสอนเสริมในเรื่องการอ่านเขียน แต่ที่มากกว่านั้นก็คือถ้าเรามองเห็นด้านดีของเขาก็คือศักยภาพในเรื่องความคิดสร้างสรรค์หรือการที่เขาสามารถจะเรียนเก่งได้ทุกอย่างที่เขาอยากเรียน เช่น การทำอาหาร การเล่นดนตรี การถ่ายภาพนะฮะ ความคิดสร้างสรรค์ของสมองซีกขวาเนี่ยเป็นลักษณะเด่นของเด็กสมาธิสั้นนั่นเอง ถ้าเราพัฒนาเขาตั้งแต่เล็ก เขาก็มีความภูมิใจและถ้ามองให้เห็นชัดเจนว่าไปนำไปสู่วิชาชีพได้ยังไงเนี่ย ก็ช่วยให้เด็กและผู้ปกครองมีความมั่นใจนะครับ ถึงเวลาที่กลับมามองด้านบวกของเด็กทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเด็กปัญญาอ่อน เด็กออทิสติก หรือเด็กสมาธิสั้น ว่าเมื่อเขาเรียนไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะสอนอะไรเขา เราจะ มีจัดการสภาพแวดล้อมอะไรให้เขาได้เรียนรู้อย่างอิสระ และก็เหมาะกับความสามารถเขาเรื่องนี้อยากจะฝากไว้ว่า ให้มองด้านดีของเด็กมากๆ โดยไม่มองในกรอบวิธีคิดของระบบการศึกษาแบบเดิม ก็จะนำไปสู่ระบบการศึกษาแบบใหม่ ที่จะช่วยเหลือให้เด็กทุกคนเนี่ยมีความภูมิใจ และไม่ไม่รู้สึกว่าปรับตัวอะไรไม่ได้กับการเรียนจนซึมเศร้า แล้วก็ใช้ยาเสพติดหรือว่า เบื่อเรียนไปในที่สุด แล้วก็ แล้วก็หลุดออกจากระบบโรงเรียน
นักจิตวิทยาและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ได้ออกมายืนยันว่า เด็กสมาธิสั้นไม่ได้เป็นปัญหาของสังคม เด็กเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเด็กทั่วไป เพียงต้องได้รับการรักษาที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง อาการเหล่านี้ก็จะหายไป นอกจากการรักษาอย่างถูกวิธีแล้ว กำลังใจก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับเด็กกลุ่มนี้อีกเช่นกัน โรคสมาธิสั้นไม่ใช่อุปสรรคขวางกั้นต่อการเรียนรู้ แต่โอกาสจากผู้คนและสังคมต่างหาก ที่กำลังจะบอกว่าคุณเปิดใจและยอมรับพวกเขามากแค่ไหน เด็กกลุ่มนี้อาจไม่ได้เก่งกาจหรือฉลาดอย่างที่ใครๆต้องการ แต่เขาก็มีความสามารถที่โดดเด่นและน่าทึ่งในอีกหลายๆด้านที่สังคมยังมองไม่เห็นอีกเช่นกัน